อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเยโฮวาห์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดองค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคนได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามานั่งสงบจิตสงบใจที่จะฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในวันต่อวันและ ฟังในข้อพระคำ ใน ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ในเวลาเช้าของทุกๆวันสำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะ คุกเข่าลงสารภาพความผิดบาปที่พวกเราทุกคนได้ทำบาปต่อพระองค์ทั้งที่ลับและที่แจ้งรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีเจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดีและได้ทำบาปต่อผู้อื่นโดยที่ไม่รู้ตัวพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าสำหรับเวลานี้ลูกทุกคนพร้อมแล้วที่จะฟังคำตรัสของพระองค์ ให้เรามาฟัง ในวันที่ สิบสาม กันยายน พระองค์ทรงตรัสว่าจงเข้ามาหาเราและหยุดพักเถิดให้ความคิดของเจ้าได้หยุดพักจากการตัดสินใดๆลูกเอ๋ยเจ้ามักวิพากษ์วิจารณ์ทั้งตัวเจ้าเองและผู้อื่น รวมทั้งเหตุการณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่ง ดินฟ้าอากาศอยู่เสมอ ราวกับว่าหน้าที่วิพากษ์ ขออภัยค่ะหน้าที่การพิพากษาตัดสิน ต่างๆเป็นหน้าที่ของเจ้าแต่เราได้สร้างเจ้าเพื่อให้เจ้ารู้จักเราและให้เจ้ามีชีวิตที่เต็มไปด้วยการสนิทสนมกับเราเมื่อเจ้ามัวแต่ยุ่งวุ่นวายไปกับการทำเช่นนี้เจ้าก็ได้แย่งหน้าที่ของเรา จงเข้ามาหาเราด้วยท่าทีของ ที่ ซึ่งถูกสร้างที่มีต่อผู้สร้าง แกะต่อผู้เลี้ยง ราษฎรต่อกษัตริย์และดินเหนียวต่อช่างปั้นลูกเอ๋ยแทนที่จะตัดสิน วิธีการของเราจงยอมให้เราเป็นผู้นำชีวิตของเจ้าให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเรา และยอมรับแผนการของเราด้วยใจขอบพระคุณการที่ เจ้าสามารถเข้ามามีความสัมพันธ์อย่างสนิทสนมกับเราได้นั้นไม่ได้หมายความว่าเจ้ามีตำแหน่งทัดเทียมกับเราจงนมัสการเราในฐานะพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์และเดินจับมือไปด้วยกันกับเราบนเส้นทางนี้อาเมน ให้เรามาฟังใน ข้อพระคำ มัทธิวบทที่เจ็ดข้อหนึ่ง อย่าพิพากษา เพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงพิพากษาท่านทั้งหลาย ยอห์นบทที่สิบเจ็ดข้อสาม และนี่และ และนี่แน่ คือชีวิตนิรันดร์ คือการที่พวกเขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา โรมบทที่เก้าข้อยี่ ข้อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดมนุษย์เอ๋ยท่านเป็นใครที่จะโต้ตอบกับพระเจ้าสิ่งซึ่งถูกปั้นจะกล่าวแก่เจ้า ขอไปค่ะ เป็น มนุษย์เอ๋ยท่านเป็นใครที่จะโต้ตอบกับพระเจ้าสิ่งสิ่งซึ่งถูกนั้นจะกล่าวแก่ผู้ปั้นได้หรือว่าทำไมท่านจึงปั้นข้าพเจ้าอย่างนี้ ส่วนช่างปั้นหม้อไม่มีสิทธิ์เอาดินก้อนเดียวกันมาปั้นเป็นภาชนะที่ใช้ในโอกาสพิเศษอันหนึ่ง และทั่วทั่วไปอีกอันหนึ่งหรือ หนึ่งทิโมธีบทที่หกข้อสิบห้าซึ่งพระเจ้าจะทรง ให้ปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสมพระองค์ผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และทรงฤทธานุภาพสูงสุดแต่เพียงพระองค์เดียวเป็นพระมหากษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งหลายและเป็นองค์เจ้านายเหนือบรรดาเจ้านายอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์คอยตักเตือนสั่งสอนให้ลูกทุกคนที่จะรู้จัก ให้ความเคารพเทิดทูนพระองค์เหนือสิ่งอื่นใดพระองค์เป็น กษัตริย์เหนือกษัตริย์ทั้งปวงที่พวกเราควรจะสรรเสริญและยกย่องบูชาพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์ทรง เมตตา ที่จะ ปกป้องคุ้มครอง ลูกด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า สำหรับในวันนี้พวกเราทุกคนได้เข้ามาอยู่ต่อหน้าพระองค์เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในความเชื่อและความรักของพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงคุ้มครองพวกเราทุกคนด้วยพระโลหิตอันล้ำค่าของพระองค์ ที่ พระองค์ได้ทรงประทานให้ซึ่งเป็นเกราะกำบังความชั่วร้ายทั้งหมด โดยอำนาจที่พระองค์ทรงประทานแก่พวกเรา ผ่านทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระองค์โปรดเมตตานำพาพวกเราไปในทุกที่โปรดประทานสติปัญญาและความรอบรู้แก่ลูกทุกคนลูกทุกคนขอฝาก ทุกคนที่ลูกรัก ไว้กับพระองค์ ขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครอง บ้านของลูกทุกคนให้พ้นจากภัยอันตราย และ ในการดูแลของพระองค์ปกป้องคุ้มครอง ให้ลูกทุกคน พ้นจากความทุกข์มีความสุขลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักที่มั่นคงในพระองค์ที่ได้ประทานแก่ลูกทุกคนตลอดมาและพระองค์ทรงตรัสว่า อย่าพิพากษาเขาแล้วพวกเราจะไม่ถูกพิพากษาและอย่าตัดสินลงโทษเขาจงยกโทษให้เขาเพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อเข้ามาในโลกไม่ใช่เพื่อ มาพิพากษาโลกแต่มาเพื่อช่วยกู้ให้โลกได้รอดโดยพระบุตรนั้นอาเมนพระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่จะให้มาช่วยกู้โลกให้อยู่ในสันติสุขไม่ใช่ให้มาพิพากษาลงโทษผู้หนึ่งผู้ใดพระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา กับลูกทุกคนตลอดมาลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาต่อลูกเลี้ยงดูลูกทุกคนให้มีความสุข พี่น้องคะให้เรามาพร้อมใจกันที่จะ อธิษฐานทูลต่อองค์พระเยซูคริสต์ขอให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรดเมตตา ปกป้องคุ้มครองประเทศไทย ที่กำลังเกิดวิกฤตอยู่ในขณะนี้ที่ได้รับภัยจากอุทกภัยอย่างร้ายแรงทำให้ประเทศและประชาชนเดือดร้อนร่มจมผู้คนบาดเจ็บล้มตายและได้รับภัยอันตรายอย่างมหาศาลพระองค์เจ้าข้าไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยประเทศไทยได้นอกจากพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาเถิดที่จะให้ภัยพิบัตินี้ได้หลุดพ้นไปให้ประเทศไทยได้กลับคืนสู่สภาพเดิมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับองค์พระเจ้าอยู่หัวและเชื้อพระวงศ์ทุกๆพระองค์ที่จะทรงเมตตาคนไทยด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าและขอพระองค์ทรงเมตตาปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลขอให้พระองค์ได้ทรงเมตตาส่งทูตสวรรค์ปกป้องคุ้มครองประเทศอิสราเอลให้พ้นจากภัยพิบัติจากการทำสงครามในครั้งนี้ขอให้ สงครามในครั้งนี้จงยุติลงและที่จะไม่มีสงครามใดๆเกิดขึ้นระหว่างประเทศหนึ่งประเทศใดขอให้ทุกประเทศอยู่ด้วยความสงบที่จะรักใคร่สามัคคีกันและจะไม่นำพาให้เกิดสงครามโลกขึ้นขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับประเทศสหรัฐอเมริกาที่จะมีการเลือกตั้งในขณะนี้ขอให้พระองค์ทรงเมตตาให้ผู้ที่พระองค์เห็นว่าเขาจะเป็นผู้นำของสหรัฐอเมริกาโดยการที่จะเข้ามาช่วยเหลือให้ประเทศอเมริกาอยู่ด้วยความสันติสุขด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์ทรงพิจารณาและดูแลทุกสิ่งทุกอย่างทุกประเทศให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อ ทุกประเทศและประชาชนทุกคน ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงฟังคำอธิษฐานของลูกตอบธรรมคำอธิษฐานของลูกที่ลูกได้ทูลต่อพระองค์ไม่ว่าจะเพื่อตัวลูกเองหรือเพื่อประเทศและเพื่อผู้หนึ่งผู้ใดพระองค์ก็ทรงตอบพระคุณของพระองค์นั้นยิ่งใหญ่ไพศาลลูกทุกคนไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาชดใช้พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้ไม่สามารถที่จะหาสิ่งใดมาเปรียบเทียบหรือทดแทน พระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ได้นอกจากลูกทุกคนขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจจิตวิญญาณและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องสักการะบูชาต่อพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตา รับเครื่องสักการะบูชาที่ลูกนำมาถวายด้วยเถิดและลูกขอถวายชีวิตของลูกทุกคน เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนกว่าลูกทุกคนจะจากโลกนี้ไป ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกทุกๆคน ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยา อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ